แรงมาก ต้องระวังให้ดี คาถาวาจาสิทธิพระร่วง พูดสิ่งใดก็จะเป็นจริง แต่ห้ามแช่งใครจะเป็นไปตามปาก คาถาบูชาพระร่วง บางแห่งก็เรียกว่า คาถาพระร่วง หรือคาถาวาจาสิทธิพระร่วง เนื่องจากพระร่วงนั้นท่านโดดเด่นเรื่องของวาจาสิทธิ์ คือพูดอย่างไรย่อมเป็นอย่างนั้น จึงทำให้หลายคนสนใจ อยากฝึกหัดการใช้คาถานี้ให้เกิดผล โดยตัวบทคาถามีอยู่ว่า คาถาบูชาพระร่วง ฉบับเมืองสุโขทัย วัดพระปราง กรุพระร่วงรางปืน ตั้งนะโมสามจบ อิมัง สัจจวาจัง อธิฐามิ ทุติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง อธิฐามิ ตติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง อธิฐามิ เมื่อจะทำการสิ่งใด จะปลุกเสกก็ดี พูดอธิษฐานเป็นประกาศสิทธิ์ ให้ภาวนาพระคาถานี้ เอานิ้วชี้มือขวาสีปาก ไปทางขวาสามหน พูดสิ่งใดเป็นไปตามปากทุกอย่าง เมื่อทำอย่าแช่งใคร อย่าด่าใคร เป็นไปตามปากทั้งนั้น ทำเสร็จถอนด้วย อิมังสัจจวาจัง ปัจจุทรามิ ทุติอิมังสัจจวาจัง ปัจจุทรามิ ตติอิมังสัจจวาจัง ปัจจุทรามิ ให้ภาวนาพร้อมๆชี้มือขวา สีปากย้อนมาทางซ้าย เป็นการถอนประกาศสิทธิ์ที่ทำไว้ อย่างไรก็ดี การจะใช้คาถานี้ให้เกิดผล ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะคนที่จะทำได้ ต้องเป็นคนที่รักษาสัจจวาจา คือพูดสิ่งใดแล้วต้องทำสิ่งนั้น ห้ามผิดคำพูดเด็ดขาด ซึ่งเรื่องนี้ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับตัวของผู้ฝึกเอง ประกอบกับการประพฤติชอบทางวาจาสี่อย่าง คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ รักษาศีล เจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ สำหรับเรื่องราวปรัมปราที่เล่าขานกันมาเกี่ยวกับวาจาสิทธิพระร่วง อันเป็นเหตุให้ขอมผู้หนึ่งต้องกลายเป็นหิน ซึ่งมีการเล่ามาอย่างหลากหลาย แต่จะขอยกตัวอย่าง จากละครพูดเรื่องพระร่วง พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หก กล่าวโดยย่อคือ ขอมผู้หนึ่งที่ได้รับมอบหมายจากกษัตริย์ขอมในสมัยนั้น ให้ไปฆ่าพระร่วง บ้างก็ว่าให้ไปตามจับ เนื่องจากพระร่วงเป็นผู้มีบุญมาก กษัตริย์จึงเกรงว่าพระร่วงจะตั้งตนเป็นใหญ่ จึงต้องสังหารพระร่วงให้สิ้น ขอมผู้นี้ได้ดำดินไปโผล่ที่บริเวณวัด ซึ่งพระร่วงกำลังกวาดลานวัดอยู่ แต่เขาไม่เคยเห็นหน้าตาพระร่วงมาก่อน จึงถามว่า พระร่วงจากเมืองละโวอยู่ที่ไหน พระร่วงจึงได้ไต่ถามเรื่องราวต่างๆ ทำให้ทราบว่าขอมผู้นี้เป็นนักฆ่าที่จะหมายสังหารตน จึงได้บอกกับขอมว่าให้รออยู่ตรงนี้ แล้วจะไปตามพระร่วงมาให้ สิ้นคำพูดของพระร่วง ขอมที่ดำดินขึ้นมาได้เพียงครึ่งเดียว กายท่อนบน ก็กลายเป็นหินอยู่ที่เดิม ตามคำพูดของพระร่วง จึงเป็นที่มาของคำว่า วาจาสิทธิพระร่วงนั่นเอง คำทำนายสี่ราศีมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ แนะห้ามแช่งใคร อาจจริงตามปากพูด ผู้ที่เกิดในราศีต่อไปนี้ ห้ามแช่งผู้อื่น เพราะเชื่อว่าเป็นผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นราศีใดบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ราศีเหล่านี้ห้ามแช่งผู้อื่น เพราะเป็นผู้ที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ หรือเรียกว่าปากศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไรก็มักจะเป็นความจริง ปากหรือคำพูดสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ มีเซนส์แรง พูดดีได้ดี แต่ถ้าพูดไม่ดีหรือแช่งใคร ส่วนใหญ่มักจะเป็นตามที่แช่ง เชื่อว่าผู้ที่เกิดในสี่ราศีต่อไปนี้ วาจาสิทธิ์ ฉะนั้นห้ามแช่งใครเด็ดขาด เพราะสุดท้ายทุกคนล้วนจะได้บทเรียนในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปทั้งนั้น พยายามใจเย็น พูดแต่สิ่งที่ดีๆ เพราะหากพูดแต่เรื่องดีๆ ก็จะสามารถดึงดูดเรื่องราวดีๆ เข้ามาหาตัวเองได้ นอกจากนั้นยังเป็นคนเซนส์แรง จะรู้ว่าใครเป็นคนดี หรือใครเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ ฉลาดเฉลียว มองคนออก ตามคนทัน ใครดีมาดีกลับ ใครร้ายมาร้ายกลับเช่นกัน สี่ราศีที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ได้แก่ ราศีมังกร ราศีมีน ราศีตุล และราศีพิจิก ขอแถมวาจาสิทธิ์ของพ่อแม่ที่พูดแล้วลูกได้ดี คุณพ่อคุณแม่คงเคยได้ยินคำว่า คำพูดของพ่อแม่คือวาจาสิทธิ์ วาจาบวกสิทธิ์เท่ากับวาจาสิทธิ์ แปลตามศัพท์ว่า ความสำเร็จโดยวาจา คำนี้ในภาษาไทยมักเข้าใจในความหมายว่า มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ คือพูดอะไรไว้สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงตามคำพูด คนเก่าแก่กล่าวไว้ว่า ปากพ่อปากแม่เป็นปากศักดิ์สิทธิ์ พูดให้ลูกเป็นอะไรก็ได้ จึงมีคำเตือนพ่อแม่ไว้ว่า อย่าแช่งด่าลูก จะเป็นจริงดังปากพ่อแม่ เหตุผลทางจิตวิทยา การเลี้ยงดูมาเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ และผู้ปกครองทราบอย่างถ่องแท้ ถึงอิทธิพลการใช้คำพูดของพ่อแม่ ที่ส่งผลถึงจิตใจ ความคิด และพฤติกรรมของลูกอย่างจับต้องได้กันนะคะ เด็กเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหม่กับโลกใบนี้ ตัวตนและจิตใจของเขายังไม่มั่นคง เขาต้องพึ่งพาอาศัยพ่อแม่ หรือผู้เลี้ยงดู ความรัก ความผูกพัน จึงบังเกิดขึ้นในหัวใจเด็ก ในขณะเดียวกัน เขาก็อยากให้ตนเองที่รักของผู้เลี้ยงดูด้วย ผู้เลี้ยงดูจึงมีความหมายมากมายเหลือเกิน ต่อจิตใจของเด็กคนหนึ่ง คำพูด การกระทำของผู้เลี้ยงดู ที่มีต่อเด็กนั้น มีอิทธิพลยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้เขาเดินหน้าไปอย่างไร้ขอบเขต หรือหยุดนิ่งอยู่กับที่ แย่ไปกว่านั้นคือ ทำให้เด็กคนหนึ่งถอยหลัง ก็มีให้เห็นอยู่มากมายในชีวิตจริง หากเด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้นมา กับคำพูดเชิงลบ ด่าทอ ตำหนิ ชิงชัง และเปรียบเทียบอยู่เป็นประจำ เช่นเก่งสู้คนอื่นไม่ได้เลย ไม่ฉลาดเอาซะเลย คนเก่งจริงเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก เด็กก็จะเกิดความสงสัยว่า เขาไม่มีศักยภาพจริงๆ ตามที่ผู้เลี้ยงดูได้บอกกับเขา แม้ว่าแท้จริงแล้ว เด็กคนนี้จะเป็นคนที่มีศักยภาพมาก ก็ตามแต่ แต่เด็กก็จะน้อมรับสิ่งที่ผู้ใหญ่รอบตัว มีวาจาสิทธิ์กับเขา และคิดว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ตัวตนของเด็กคนหนึ่งถูกทำลายกัดกร่อนทุกวันไปมากเพียงใด และท้ายสุดก็เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่รู้ว่าตัวเองมีดีอะไร เพราะไม่เคยมีใครบอกเขามีอะไรดี ขอแค่ห้าวาจาสิทธิ์เบื้องต้นที่พ่อแม่ควรพูดกับลูก ไม่มีเด็กคนไหนไม่ชอบคำชม ไม่มีเด็กคนไหนไม่ชอบคำพร ไม่มีเด็กคนไหนไม่ชอบคำขอบคุณ ไม่มีเด็กคนไหนไม่ชอบคำขอโทษ และไม่มีเด็กคนไหนไม่ชอบคำรัก อยากให้ลูกเป็นอย่างไร พูดกับเขาเชิงบวกด้วยความจริงใจ แล้วท่านจะได้รับสิ่งที่ดีกลับมาค่ะ